สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โซเชียลเดือดประกาศเลิกดูช่องสามหลังจากที่เพจดังได้ออกมาเผยรายชื่อผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ลูกโซ่ forex ทรีดี ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของพระเอกดาวรุ่งกระทิงขุนณรงค์อยู่ด้วยซึ่งเป็นแม่ทีมและยังมีลูกทีมอีกหกสิบคนโดยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่องสามได้มีการอ้างถึงเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex ทรีดี ที่ออกมาเขียนข้อความว่ามีพระเอกช่องสามเป็นพ่อทีม forex ทรีดี มีลูกข่ายทั้งหมดเกือบหกสิบคนโดยมีดาราในช่องชวนไปลงทุนพร้อมกับเผยว่าอยากให้พระเอกชื่อดังคนนี้ออกมาชี้แจงกับสังคมผ่านทางรายการโหนกระแสถ้าเคลียร์คิวดีๆอาจจะทันวันที่สิบห้ากันยายนซึ่งเป็นวันที่ดีเจแมนกับใบเตยเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแต่ถ้าหากไม่ออกมาชี้แจงสิบห้ากันยายนทางเพจจะปล่อยชื่อในสื่อโซเชียลซึ่งภายหลังทางเพจก็ได้ออกมาเผยรายชื่อว่าเป็นกระทิงขุนณรงค์ซึ่งมีลูกทีมสิบสี่คนและมีลูกทีมย่อยๆลงไปอีกซึ่งกระทิงได้ลงเงินลงทุนไป หนึ่งล้านสองแสนบาทลงมาข้างล่างก็มีชื่อของบอลกำมันซึ่งเป็นพระเอกช่องสามลงทุนไป แปดแสนสองหมื่น บาทและมีลูกทีมอีกสิบเจ็ดคนและยังมีชื่อของโตศักดิ์สิทธิ์อยู่ในทีมด้วยแต่ไม่ได้มีลูกทีมจากนั้นหนุ่มกรรชัยก็เผยว่าจากเรื่องดังกล่าวตนเองได้มีการปรึกษาผู้ใหญ่ของทางช่องสามว่าจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ซึ่งทางผู้ใหญ่บอกว่าถ้ากระทิงผิดจริงก็มีมาตรการในการลงโทษสูงสุดอยู่แล้วถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไปโกงเขาจริงๆมาตรการอาจจะถึงขั้นปลดออกแต่ก็ต้องให้กระทิงได้มีการชี้แจงก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงจริงหรือไม่ยังไงกระทิงกล้าที่จะเดินไป ดี เอส ไอ หรือกระทรวงยุติธรรมแล้วเข้าไปชี้แจงเลยว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือกล้าไหมที่จะตอบเส้นทางการเงินว่าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับอภิรักษ์หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งที่ทราบมากระทิงเป็นแฟนกระปุกกระปุกเป็นน้องสาวของจอยจอยมีสามีชื่อนิกซึ่งนิกไปอยู่ออสเตรียไปอยู่ทำไมหนีหรือเปล่าหนีเกี่ยวกับ forex ทรีดี ไหมหรือไปทำอะไรแล้วนิกกับจอยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระทิงในการชักจูงอะไรกันยังไงก็ต้องตอบให้ชัดเหมือนกันถ้าไม่ชัดก็เป็นแง่คิดของสังคมได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนุ่มกรรชัยบอกต่อว่าเราก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาถึงแม้ว่ากระทิงจะเป็นนักแสดงของช่องสามแต่เราก็ต้องพูดกันแบบชัดเจนว่าถ้าบริสุทธิ์ใจมันก็ต้องมีวิธีการในการพิสูจน์ตัวเองแต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเป็นไปตามนั้นซึ่งทางฝั่งของช่องสามโดยคุณชาคริตดิเรกวัฒนชัยรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กรสำนัก บี อี ซี World จำกัดมหาชนจะเดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อยื่นหนังสือเรื่องนี้และรอดูว่ากระทิงเองจะออกมาชี้แจงยังไงซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาพบว่าในทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งแฮชแท็กกระทิงขุนณรงค์และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางช่องอย่างหนักโดยชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าเห็นด้วยและบางคนก็บอกด้วยว่าเราต้องแบนครับเป็นต้นอย่างไรก็ตามต้องรอดูว่าทางด้านของกระทิงที่จะมารายการโหนกระแสวันนี้จะชี้แจงอย่างไร ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ